โอ้ ตัวใหญ่มากทุกคน โอ้ มองผ่านกล้องก็ตัวใหญ่ขนาดนี้เลย โอ้ งัวมา งัว งัว งัวสิไปกินแก้วน้ำอีกแล้ว
มันคืองัวมื้อนี้อยู่จังได๋เนาะ
อยู่นำหมู่นี่แหละ
เต้น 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 เต้นอยู่นะ มันก็สิบ่ได้นอนดอกเนาะ
เต้น มันก็เต้นโค้งเคงเป็นคนนั่นน่ะ
ไอ้ด้วย ถ้าแม่นหันลำโพงออกมาทางพี่น่ะ แม่นแล่นออกนี่ ไปนำหาเดี๋ยว
มันเห็นเจ้าเด่นแซม เห็นเสื้อแดงเจ้า หรือว่ามันเห็นเงาะวะ
แม่นตัวนี้บ่ติดตมปีกายนี่ ขายแล้ว ขายแล้วติ
กินบักม่วง เอาตัวนั้นหลุดติลุง ว่า โอ้ เต็มแหเลย จังได๋สิเอาออกมาได้พี่น้อง เนี่ย ป๊าด อยู่จุ่มนั่นแหม แม่นหมดเลยแม่นั่นแหม นั่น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  มาแล้ว เชฟแซม ปึ้ม เชฟแซมเป็นผู้เก็บ เราสิเอาเต็มถุงนั่นละ โอ้ย โอ้ย เยอะ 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 อยู่เหยาะนั่นล่ะพี่น้อง มาพุ่น ยุ่มนั่นล่ะ โอ้ พุ่นน่ะ นี่ซูมให้เบิ่งเลย ยืนอยู่ไกลๆ พี้เด้นี่ประมาณ 100 เมตร ถ้าอยากให้พี่น้องเบิ่งว่าซูมเข้าไปนะ ว่าปลาอยู่ซื่อใด มาอีกแล้วพี่น้อง ปึ๊บ อ้าว เงาะเรียกปลาคือเก่า โอ้ โชว์หน่อย โอ้โห โห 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 งัวกะมาเด้พี่น้อง งัวกะมาอยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะ มากินบักม่วงพุ้นน่ะ งัวหลายๆ มาอีกแล้ว มีแต่ตัวน้อยๆ แน่ๆ น่ารัก น่าๆ เห็นบ่พี่น้อง เห็นงัวบ่ อี กินอะไรจ๊ะ มะม่วงเหรอ อย่าลงมาเด้อ อย่าลงมา อย่าลงมา
แม่นปะนี่ไงอะไรวะ
สวยนะ งัวงามบ่พี่น้อง สวยไหมคะ อู้นะ อุ้ย ถ่ายรูปด้วย อะ เซฟฟี่ ยิ้มหน่อย น้องวัว พุ้นนะ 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 พี่น้อง บ่ทันได้เบิดอยู่พุ้นนะ ปาด ย่างมาหลาย เลยหลาย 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 เชฟแซมบ่ลงน้ำดอกพี่น้อง ยืนถ่าอยู่ทางโคก <laughs> หน้าที่หลักของเราเด้นี่ ถือถุงจ่ออยู่ โอ้ ได้คลิปยาวเด้อ มื้อนี้สิลงคลิปยาวให้พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดคึดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดว่าอีสานแล้ง ว้าย จ้างก็บ่แม่นเด้อ ว่าบ่มีน้ำอ่ะ เฮ้ย จ้ะ ปลาก็มี น้ำก็มี เอา
หน่อยดิ
ทางน้อย พอได้กินได้อยากอยู่
บ่ได้กินแล้ว นั่นๆ ตัวนึงน่ะ ไอ้ปลาเอาเนี่ยปลาสลิดนี่